นกแต้วแล้วนะครับ คาบนอนอยู่นะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่นกแต้วแล้วเริ่มออกลูกแล้วนะครับ คาบนอนนะครับ ตัวผู้เรียกแล้วครับ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ครับเรียก ส่วนมาก ตัวที่หาหนอนน่าจะเป็นตัวเมีย แต่เขาจะช่วยกัน หาไส้เดือนเขาไม่ใช่หาหนอน นี่ยังคาบน้อยนะทุกทีคาบหนอนเต็มปากเลย เพราะลูกเขาจะมีอยู่สี่ตัว แต่ปีนี้ไม่รู้รังเขาอยู่ไหนนะครับ เรายังไม่ได้ไปหาเลย เนี่ย นกแต้วแล้วนะครับ เนี่ยเดือนเนี้ยหน้าเนี้ยลูกกำลังขนเป็นหลอดเลยเนี่ย เพราะว่าหนอนเอ้ยไส้เดือนมันเยอะ เขาก็จะมาทำรัง อยู่ในสวนเราทุกปีนะครับ นกแต้วแล้วสีสวยครับ ดุกดิกด็อกแดกของเราก็ ไม่รู้ไปโตที่ไหนแล้วครับ เขาคงจะบินออกไปโตแล้วครับ นกแต้วแล้วนะครับ